ขอไลน์หน่อย
ไม่มี
เธออย่าโกหกพี่
หนูไม่เคยโกหกใคร
เธอมีไลน์
ไม่มีลาย
พี่เห็นอยู่ว่าเธอมีไลน์
มันจะได้เห็นที่ไหนกูไม่เคยให้ใครดู
ก็มึงนั่งเยี่ยวอยู่ที่ไหนไลน์แต่ก็กกตูดจะหน้าท้อง
ลายกันแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะจะรังเกียจไหมเนี่ยเดี๋ยวลิเกเลิกกลับบ้านกับพี่
อุ๊ย
เดี๋ยวพี่ให้สามพันคืนนี้ไปนอนกับพี่เลย
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงไม่โกหกใครหรอก
ไปนอนกับพี่เหรอแล้วพี่ทำไงมั่งอะ
พี่ให้สามพันเดี๋ยวเธอไปนอนกับพี่แต่ว่าพี่ซาดิสไม่เหมือนผู้ชายคนอื่น
ยังไงอะ
ก่อนจะมีอะไรกันแล้วพี่ต้องเตะต้องต่อยต้องกระทืบเธอก่อน
อุ๊ยแล้วนานไหมอะ
ก็จนกว่ามึงจะคืนสามพันกูอ่ะ
มันจะชวนกูไปทำไมอะ
เอาไม่ชอบอย่างนี้ เอ๊ะ
อะไรคะ
ทานข้าวหรือยัง
หนูละคะ
ครับ
ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ
โอ้อีเหี้ยรูปร่างมันอิ่มมาแล้ว
อะไรเนี่ย
เออเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
อะไร อะไรกันอะไรกัน
ขอ ขอขอแรงหน่อย
อะไรอ่ะ
กูแปลกอะเกิดมาอาภัพ
เป็นไรวะ
รูปร่างหล่อยอมรับอันนี้ผมรูปร่างดีอันนี้ยอมรับจริงๆเพราะมันประจักษ์แก่สายตากับท่านผู้ชมแล้วผมรูปร่างสวยรูปร่างดีรูปร่าง
เออ เออ บ้านมึงไม่มีกระจกเหรอวะ
ทุบแตกหมด
แล้วไม่เอากะลาตักน้ำมาส่องอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมาเออ จะอาศัยเสียงมึงมึงเสียงดีแต่รูปร่างหมาไม่รับประทาน
โอเคเพื่อน
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยเหลือได้
ใช่เอาเสียงมึงแต่เอารูปร่างกูเดี๋ยวกูทำปากพังงาบพังงาบมึงร้องเพลง
เออ ลิปซิงค์
นั่นแหละ
จีบสาว
จะจีบเขาเนี่ย
โอเคเลย
เออเออขอแรงหน่อย
เอาเพลงแบบไหนแนวไหน
ซึ้งซึ้งเนี่ย
ซึ้งซึ้ง
ซึ้งซึ้งให้ผู้หญิงซึ้งซึ้ง
โอ้โหซึ้งซึ้งกันนะ
ฟังแล้วน้ำตาไหลไปเลย
ได้เลยเพื่อนอ่ะร้องเลย
ซึ้งซึ้งไปเลย
เออลองบูมร้องมึงขมิบปากไว้แล้ว
คำพังงาบไปกระพริบกระพริบปาก
เฮ้ย ซึ้งซึ้งนะ
เออ
เห็นร่างการดา น้ำตาพี่หล่น แววตา ลายพลางมืดมน น้ำตามันล้น เอ่อไหล เตี้ยจากไปแล้วทิ้งยาวที่สวาลัย
เออ เฮ้ยเดี๋ยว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 อีเหี้ยนี่เขาก็ยืนอยู่เนี่ยเขาจากไปไหน
บอกเพลงซึ้งซึ้ง
มึงร้องไม่เข้ากับเนื้อเพลงหมายถึงว่าเออรักจะใส่คาถาเป่าอะไรอย่างนี้
อ๋อเอาแนวนี้เหรอ
ร้องหายใจไม่ออก
เออ
ได้เอาใหม่เอาใหม่
เลยกู
ไอ้ห่า
โอ้
เฮ้ย มึงไม่อมนานจังอ่ะ มึงไม่ต้องอมลึกไอ้ห่าเดี๋ยวอ้วก
อ๋อ
อมนิดเดียว
กูกูไม่เก่งก็ต้องอมน้อย
เอออมไม่จะไปอมลึกมึงไม่เก่งมึงก็ต้องอมน้อยๆอม อย่าไปอมลึกอมนิดนิดอย่าไปออก
ๆ <laughs> อ่ะ
ใช่เปล่า
นิดเดียวนะ
อมนิดเดียว
อม
มึงก็น้อยไอ้หาตะคุบอมไม่ทัน
มึงเอาไงแน่เนี่ย
เอาพอดีพอดี
โอ้ ง
อุ้ยเสียงเพราะจังเลย
จะเสกคาถามหารวย
แม่ขอร้อง
ดลหัวใจคนสวยให้ มาลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอก
ไม่เป็นไร
เอ้ยคอแห้งก่อนเดี๋ยวกินน้ำแป๊บ
ฮะ เดี๋ยวมา
ไหนคะพี่ไปไหน
คอแห้งเดี๋ยวกินน้ำก่อน
อุ้ยพี่นี่เนาะ
เสียงดีจังเลย
อุ้ยนี่แฟนหม่อมฉันใช่ไหมคะ
อีกคนนึงแฟนเรานะ
เดี๋ยวหม่อมฉันแฟนหม่อมฉันร้องเพลง
จะเส